เราอยู่ใน Roblox นะครับ วันนี้เราอยู่ใน Roblox นะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเราก็จบคลิปแล้วก็จบคลิป
โอเค วันนี้เราอยู่ใน Roblox นะครับ
เอาละครับสวัสดีกันด้วยนะที่ที่ผมคนนะครับโอเคนะคะวันนี้เราจะมาเล่น
วันนี้
Roblox รีวิวชา D L F นะครับเป็น D L F นะครับไม่ใช่คาปกตินะครับ
โอเค โอเค ผมจะมาสอนวิธีวิธีทำแล้วก็รีรีวิวด้วยนะครับ
ใช่ใช่
โอเค เริ่มแรกวิธีทำครับ ก่อนจะไปทำเนี่ยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับ
มันต้องเออเออ
โอเค
ต่อยกันอยู่นั่นแหละ
โอเค ไปกัน วิธี โอเค วิธีทำแรกนะครับ คุณต้องมี vampire mask อ้าว ติด มันต้องมี vampire mask สองอันนะครับ นี่ซื้อจาก shop ก็ได้หรือจะหาตามซื้อก็ได้นะครับนี่ครับที่มันราคาหนึ่งแสนนะครับเนี่ย vampire mask ต้องใช้สองอันนะครับ แล้วก็เอจาแมสนะครับ ซึ่งซึ่งที่ผมได้ผม
เดี๋ยวเอจะ
drop จากดีโอนะครับ แต่ว่าหาตามพื้นก็ได้นะครับ แต่เกิดยาก โอเค
ใช่แต่เอิมเดี๋ยวเออผมสอนอะไรอย่างหนึ่งนะครับก็คือถ้าเอา
ขั้นแรกนะครับ
The World ไปผสมกับไปผสมกับอะไรนะจำชื่อมันอ๋อผสมกับหน้ากากศิลาครับ
เออ
เออมันจะได้เป็นแวมไพร์ The World นะครับซึ่งหัวใช้ได้เลยเหรอครับแต่
ไม่ไม่มันไม่ใช่หน้ากากศิลาก็ได้ หน้ากากแวมไพร์อะไปใช้กับเดอะเวิลด์
ใช่หน้ากากแวมไพร์ก็คือหน้ากากศิลาแหละ
แล้วมีเอจาเมสด้วย
โอเค นั่นแหละครับ แล้วจากนั้นเราก็ซื้อหน้ากากมาสองอันนะครับ
อ่าวันนี้ผมเรียกผมเรียกเพื่อนมาเป็นดัมมี่นะครับนี่นะครับนี่เพื่อนเดี๋ยวหาเพื่อนก่อน เฮ้ยมันติดลิขสิทธิ์
โอเค ขอให้ติดลิขสิทธิ์ไอทอน
ทอนมาเร็วมึงจะเป็นดัมมี่ของกู
โอเค ขั้นแรกนะครับ เราต้องไม่มี stand นะครับโอเค แล้วก็ใส่หน้ากากแวมไพร์มันก็จะได้เป็นตัวแวมไพร์ครับ
แล้วก็เอาสีลายจาใส่
แล้วจากนั้นเราก็ใส่หน้ากากแวมไพร์อีกอันหนึ่งนะอีกครั้งหนึ่งครับ ตั้งแต่ใส่หน้ากากแวมไพร์สองครั้งนะครับ แต่ต้องไม่มี stand นะ โอเคเราก็จะได้ขาธรรมดานะครับ หลังจากนั้นเราก็เอาหน้ากากเอจาซึ่งมัน คือความแตกต่างจากไอไอแมสสองอันนั้นก็
มันไม่ค่อยต่างกันเท่าไหร่อะ
เออนะครับ เออเอจาแมสเนี่ยมันจะมี
มันก็เกือบจะเหมือนกันตอนนั้นผมฆ่าดิโอบรันโดแล้วผมมัน
เอจาแมส
drop มัน drop อะไรก็ไม่รู้อะครับมันจะเป็นน้ำอะครับ
โอเค เนี่ยมันเออใช่ เอ เออคือเอจาแมส
เออวันนี้จะมี วันนี้จะมีแขกรับเชิญนะครับจะเป็นคุณซีจีจีทอนแล้วก็คุณสวัสดีครับ คุณอะไรนะ
Darsaki แซด
นะ
Darsaki แซด
อืมได้สักอย่าง
โอเคโอเค แล้วโอเค
โอเค
ถ้าเราใส่หน้ากากแวมไพร์สองอันแล้วเราก็จะได้
ตอนนี้สามารถเอาของมาขายได้นะครับ
เราก็จะได้คาสนะครับ เป็นคาสธรรมดานะแล้วจากนั้นก็ใส่เอจาแมสไปอีกครั้งหนึ่งนะครับ นั่นแหละ มันก็จะได้คา Ultimate Life Form นะครับ ที่ผมใช้อยู่นะครับ โอเค โอเค ต่อไปนะครับ เราก็จะไปรีวิวกันเองนะครับ รีวิวนะครับ
ใช่นะครับผมมาเรียกเพื่อนมามารีวิวละ
โอเค
โอเคอยู่ไหนอยู่ไหน
คุณนี่ครับ
อยู่นี่โอเคนี่นี่นี่ดัมมี่ของผมนะ
คืออันนี้มันจะมีความสามารถพิเศษนะ
เออลองต่อยต่อยต่อยอ่ะต่อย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 
พี่ค่ะ เออฆ่าจะฆ่า ฆ่าเราก่อน ฆ่าเราก่อน
ต่อย อ่ะโอเค
ฆ่าเราให้จะตายเลย
เราต่อยเราต่อยให้เลือดหน่อยอ่ะ
บาเล่ใส่เราดิ
ไม่บาเลตมันดูดเลือดมึงด้วย ต่อยแรง
โอเค เดี๋ยวนี่ครับ ตอนนี้ผมจะตาย
อ่ะแล้วก็กด E ใส่กด E ใส่กด E ใส่กด
เนี่ย
E ใส่เรา
เนี่ย แล้วมันก็กด E ใส่ เอาอยู่ไหนวะ
กดนี้กดนี้
นี่ครับ มันต่อยดูดเลือดนะครับ เลือดผมเพิ่มเร็วนะ
ใช่คือแบบเอิมถ้าเป็นคาปกตินะ มันจะผมเคยใช้อยู่ มันจะเป็นคาที่แบบดูดเลือดช้ามากเลยนะครับแบบดูดเลือดทีละสองสามอะไรแบบนี้ครับ
เออ เออคือ
แต่อันนี้เป็นสิบเลยนะครับนัดละสิบเลยอะครับโหดีมากเลยนะครับ
เออ เมื่อกี้เอ้ยทีทีทีเมื่อกี้ไม่ชัดตีละใหม่เถอะ ตีละใหม่ คือมันดูดเลือดจากดัมมี่ก็ได้นะครับ
ใช่นะครับ เดี๋ยวตีให้
เนี่ยมันดูดเลือดจากดัมมี่
ไม่เดี๋ยวตีให้ใกล้ตายใช่ครับดูดูเลือดดัมมี่ก็ได้เดี๋ยว เอิมซึ่งผมก็สงสัยอย่างนึงนะครับดัมมี่มันมีเลือดด้วยนะครับ
นี่ครับ เลือดมันจะเพิ่มเร็วมากเลยครับ เห็นไหมครับเมื่อกี้
ปกติมันจะไม่ปกติดัมมี่ไม่มีเลือด
เมื่อกี้มันต่อยดูเลือดนะครับ เมื่อกี้เลือดเพิ่มเลย
เฮ้ยกด Q เป็นการ boost นะกด Q เป็นการ boost damage
กด Q เป็นการ boost damage นะครับ
ลองต่อยดูดิปกติจะเข้าทีละหกอ่ะลองต่อยดู
นี่มันตอนปกติมันจะเข้าทีละหกตอนนี้มันเข้าสองนะครับนั่นแต่ตอน
นะครับ เออแล้วถ้าติดคีมันจะเข้ายี่สิบสี่เลยนะครับซึ่งแรงมากเลยนะครับ
ถ้ากด Q เออใช่ โอเค คราวนี้มารีวิว skill กันนะครับ เมื่อกี้ผมบอก
ปิดเพลงก่อนเดี๋ยวปิดเพลงก่อนเดี๋ยวถึงก็คือ
เออ
ปิดเพลงอ่ะ
โอเค เมื่อกี้ผมก็นำเสนอความสามารถพิเศษของมันแล้วครับ
ปิดเพลง
โอเค คราวนี้มารีวิว skill กัน โอเค skill แรกนะครับเป็นเป็น barrage ครับ
เออมันปิดเพลงได้ นี่มันมี music มาอยู่รู้แล้วรู้แล้วรู้
ก็ธรรมดา เป็นธรรมดานะครับ เป็น skill ธรรมดา
ใช่ครับ แล้วร้อย
ส่วนท่า T ก็เป็นแบบ แบบเฉาะอ่ะ เออ เฉาะ
ถ้าทีจะเป็นการต่อยแบบแรงนะครับเป็น strong punch นะครับ
เออ ใช่ใช่เออ ใช่ เป็น strong punch
หรือเปล่าจำไม่ได้
โอเค ท่า F นะครับ เป็น spin นะครับพุ่ง
ไม่ถ้าทีจะเป็นการดูดเลือดจะเป็นการฟันดูดเลือด
โอ้ใช่เออใช่ ส่วนส่วนท่า F ก็เป็นพุ่งเข้าไปนะครับ
ส่วน R จะเป็น strong punch นะ
spin
damage เข้าไปร้อยเลยนะแรงมาก
เนี่ย
strong punch
R เป็นสองร้อยสิบ
อู้อู้
สองร้อยสิบสองอ่ะ
แรงแรงมากเลยนะทุกคนแรงแรงจัดเลยนะ เฮ้ยเดี๋ยว
ถ้า Y ไม่มีนะครับ
เดี๋ยวลอง strong punch ใส่อีกรอบนึงเราตายเลยนะ
โอ้ถ้า V เป็นการ dash นะครับ โอเค ถ้า Q นะครับ มันมันเป็นการ boost boost damage นะครับ ปกติมันจะ barrage เข้าทีละหกใช่ไหม อันนี้มันเข้าสิบสองนะครับ นี่ครับ damage มันจะ boost แรงขึ้น
เอ้าทำไมมันร้อย ทำยังไงให้มันแรงขึ้นอ่ะขอดูหน่อย
กดตัว Q เป็นการทำให้
อ๋อ boost damage โอเคโอเค
แรงขึ้น ได้นั่นแหละ คือมันจะเพิ่ม damage คูณสองครับโอเค
ไปฮิวเลือดก่อนไปฮิวเลือด
เนี่ย
นี่ต่อ
เนี่ยเนี่ย เนี่ย
ทำไมเลือดเพิ่มอ่ะ
เนี่ยก็
มีแล้ว
เนี่ย ก็ท่าต่อไปก็เป็นการจำนะครับ
ไม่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 
การการจำก็กดตัว Z นะครับ กดตัว V เป็นก็เป็น dash ธรรมดาที่ผมบอก
เออตัวนี้จะเป็นตัวที่กระโดดสูงที่สุดในเกมนะจะเป็นการจะเป็นตัวที่กระโดดสูงในเกมเดี๋ยวโชว์ให้คนดูหน่อย
นี่
มันจะเป็นตัวที่กระโดดสูงที่สุดในเกมไม่เชื่อลองไปเทียบกับคนอื่นได้แต่มันวิ่งเร็วแถมกระโดดสูงเลยนะ
โอ้ใช่ครับ ก็ของดีมากนะครับ ผมก็บอกวิธีใช้ไปแล้ว แต่ขออภัยที่มันไม่มีภาพประกอบนะ ไม่มีภาพประกอบ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็จะมีประมาณนี้ครับ ใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์
เดี๋ยวเดี๋ยวผมมีผมมีอะไรจะมาบอกด้วยก็คือ
กด subscribe ด้วย เออ
ก็คือคลาสโปรวันโอ
โอ้ใช่ ใช่คาร์ดโหดกว่าดีโอใช่ไหมมี
อืม
stand โอเค
แต่
แต่ถ้าดีโอ
นัดเดียวตายนัดเดียวตาย
เออใช่ โอเค โอ้ย lag มากเลยอ่ะ
อุ้ยหนักมากโอ้ตอนนี้
ใคร โอ้ lag มากเลย แล้วมาปิดคลิปตอน lag นั่นแหละ โอเคครับ
โอเค
สำหรับคลิปนี้ก็จะมีประมาณนี้ครับ
โอเค
ใครชอบ โอ้โห ไอทอนแม่ง bug ไอทอนแม่ง bug โอเคครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็จะมีประมาณนี้ครับชอบกดไลค์กดแชร์กด
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
subscribe ด้วยนะครับ โอเค สวัสดีครับ โอเค จะยี่สิบ sub แล้วนะครับ